ปีกนกครับสนามที่เจ็ดครับเชิญครับปีกนก หมายเลขสามสิบห้า ณัฐกิจครับ จากพีเพิลขับนี่คันสีแดงนี่จากทีมพีเพิลครับ
อ๋อพี่พึ่งจากสุราษฎร์ธานีเตาสวนครับผมนาทีครับ
นี่ นี่พีเพิลขับครับเจ้าธนกิจครับเจอกับ ชัดธนพงษ์ใจมั่นครับเลคิวออฟรถ
บ้านพี่เมืองน้องนะครับพี่พึ่งกับเรคิวนะครับเรคิวสีดำครับพี่พึ่งสีแดงครับผมรถทุกปามนะครับเมื่อกี้สตาร์ทไปเลยครับนะครับบอกว่าลงแข่งเลยครับผมตอนนี้สูสีครับสูสีอยู่ดีครับสูสีอยู่ดีครับพี่ไม่เอาไม่เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่พลพี่ได้ครับพี่พลพี่ได้ครับผมบอกเลยทุกปามกับพี่ได้พี่พลกับพี่ได้ครับเรคิวเลยเรคิวจะมาเลยครับเรคิวจะมาเลยเร็วเร็วจะมาจะมาเลยเร็วจะมาจะมาเลยจะมาจะมาเลยพี่โอพี่โอพี่โอ พี่โอ
สุดท้ายเลยครับของสุดท้ายของนี้เราจะมาดูว่าขณะจะเข้ามาในโค้งกันเข้ามาแล้วสำหรับเล็กกี้จะเข้ามาก่อนแล้วพี่บ้าหายไปไหนพี่บ้าหายไปไหน
แล้วก็เสร็จเรคิวเลย
โอ้ยพอเถอะ กูจะเป็นลมอยู่แล้ว
เกมบอกจะลาก
โอ้โห แม่ ตันเล็กตันตันตันเล็กตันเล็กจะมาร้องของกูกูหมดแรงแล้วกูไม่ไหว หมดแรง